ขอความกรุณาจากท่านผบทรครับ ท่านเนี่ยส่งเตียงสนาม มาช่วยแล้วดูความเถื่อน ท่านเอารถของกองทัพเรือครับมาส่งนี่คือสุดยอดแล้วครับ กองทัพเรือ ส่งทหารส่งรถ มาช่วย นะแล้วเราทำนี่ช่วยสุดช่วยจริงช่วยเต็มที่ นะครับของจริง
ทันทีที่นายกันทัศน์พงษ์ไพบูลย์เวชหรือกันจอมพลังได้ร้องขอเตียงสนามไปยังกองทัพเรือ ในช่วงค่ำของวันอาทิตย์ที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองทัพเรือโดยกรมการขนส่งทหารเรือได้จัดรถยนต์บรรทุกขนาดใหญ่ในการลำเลียงเตียงสนามจำนวน สามสิบ เตียงพร้อมด้วยกำลังพลอีก ยี่สิบ นายเดินทางไปประกอบเตียงสนามที่บริเวณจุดพักคอยญาติผู้ประสบภัยจากเหตุอาคารถล่มซึ่งตั้งอยู่ด้านข้างของอาคาร เจ เจ ม จตุจักรเพื่อให้ญาติของผู้ประสบภัยได้มีที่พักนอนในระหว่างรอฟังผลการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ นอกเหนือจากวันที่ สามสิบ มีนาคมแล้วในช่วงค่ำของวันที่ หนึ่ง เมษายนหรือเมื่อคืนนี้ กำลังพลจากกรมการขนส่งทหารเรือได้นำเตียงสนามไปเพิ่มให้กับที่พักคอยญาติของผู้ประสบภัยอีกจำนวน สามสิบ เตียงด้วย
ส่วนของ กรมการขนส่งทหารเรือเนี่ยก็ได้รับสั่งการจากศูนย์บรรเทาสาธารณภัยของทัพเรือ ให้ดำเนินการที่ จัดหาเตียงสนาม มาให้กับศูนย์พักพิงผู้ประสบภัยที่บริเวณที่เกิดเหตุนะครับเรามาในรอบแรกในวันวันอาทิตย์ที่ผ่านมาอยู่สามสิบ สามสิบเตียง แล้วก็มาเพิ่มเติมเมื่อวานอีกสามสิบเตียงรวมเป็นหกสิบ นะครับก็ก็ได้รับการประสานงานจากทางคุณกันด้วยที่ท่านรับผิดชอบที่ศูนย์พักพิงอยู่เราก็ รีบมา รีบมาแล้วก็มาดำเนินการในการกลาง
สำหรับเตียงสนามนี้โดยปกติแล้วกองทัพเรือจะใช้สำหรับการฝึกภาคสนามของกำลังพลกองทัพเรือแต่ละหน่วยซึ่งสามารถรองรับน้ำหนักได้มากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัม และอีกหนึ่งคุณสมบัติที่เด่นของเตียงสนามนี้ก็คือการเก็บและการติดตั้งที่สามารถทำได้อย่างรวดเร็ว
เตียงนี้เป็นเตียงเตียงเตียงสนาม วัตถุประสงค์ของเตียงนี้คือใช้ในการฝึกภาคสนามของ กำลังพลกองทัพเรือเรานะครับทุกทุกหน่วยจะมีการฝึกภาคสนามนะครับเตียงนี้ก็ใช้ในการในการฝึกภาคสนามครับเตียงนี้จะสามารถรับน้ำหนักได้สูงสุดถึง ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลนะครับเพราะฉะนั้นคนตัวใหญ่ๆอ้วนๆนี่ก็ที่สามารถสามารถที่จะนอนได้ความยาวก็อยู่ที่ประมาณสองเมตรนะครับสูงสี่สิบห้าเซนแล้วก็ความกว้างเจ็ดสิบเซนก็เหมาะเหมาะสมในการที่จะเคลื่อนย้าย ได้อย่างรวดเร็วแล้วก็สามารถใช้จะติดตั้งหรือกางเนี่ยใช้เวลาไม่นานจะสะดวกในการที่จะโดยเฉพาะมาสู่ลักษณะนี้เนี่ยจะทำให้เราสามารถที่จะกางได้เร็วแล้วก็ใช้งานได้เลย
การสนับสนุนเตียงสนามให้กับที่พักคอยญาติผู้ประสบภัยจากเหตุอาคารถล่มในครั้งนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของการสนับสนุนภารกิจการค้นหาและกู้ภัยจากกองทัพ นอกเหนือจากการสนับสนุนเตียงสนามแล้วยังมีกำลังพลจากกองทัพอีกหลากหลายหน่วยที่ได้สนับสนุนกำลังพลยุทโธปกรณ์และเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆในภารกิจการค้นหาและกู้ภัยในครั้งนี้